ครับ สวัสดีครับนักศึกษา ใน วันนี้นะครับเราก็มาพบกับการประถมนิเทศนะครับในชุดวิชา สามสองสามหนึ่งแปด นะครับ สำหรับวิชานี้นะครับชื่อชุดวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับสำหรับธุรกิจ นะครับอาจารย์ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับในการเอ่อเรียนการสอนนะครับสำหรับชุดวิชานี้เนี่ยว่ามีเนื้อหาสาระนะครับมีภาพรวมคร่าวๆเป็นยังไงนะครับสำหรับชุดวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับธุรกิจเนี่ยนะครับถือเป็นชุดวิชาทันสมัยนะครับที่ทันสมัยที่สุดนะครับแล้วก็เป็นชุดวิชาล่าสุดเลยของ เอ่อหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตวิชาเอกการจัดการของเรานะครับก็ซึ่งถือว่าเป็นชุดวิชาที่น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าจะทำให้นักศึกษาเนี่ยมีความสนุก นะครับในการเรียนนะครับของชุดวิชานี้ได้นะครับ เรามาว่ากันนะครับในเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับเอ่อทำไมเราถึงจัดทำนะครับชุดวิชานี้ขึ้นมานะครับ เอ่อประการแรกเลยเนี่ยนะครับก็เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเพื่อเอ่อให้รู้จักนะครับรู้จักว่าอะไรคือเทคโนโลยีดิจิทัลแล้วก็สำคัญสำหรับธุรกิจยังไงนะครับอันนั้นเป็นเอ่อประการแรกนะครับ ส่วนประการที่สองเนี่ยก็เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้นำความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยนะครับไปใช้ประยุกต์นะครับ เอ่อในสถานประกอบการหรือว่าในการทำงานนะครับในองค์กรธุรกิจต่างๆนะครับ เอ่ออันหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์อยากจะเอ่อทำความเข้าใจกับนักศึกษาว่าเราเรียนชุดวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับธุรกิจไปเนี่ยนะครับไม่ได้มุ่งหวังนะครับให้ นักศึกษาเนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับหรือว่าเป็น ผู้ผลิตหรือว่าผู้คิดค้นนวัตกรรมดิจิทัลนะครับเพราะอันนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของเอ่อนักวิทยาศาสตร์นะครับหรือว่าวิศวกรนะครับ ในระดับของการเรียนนะครับบริหารธุรกิจเนี่ยเราเรียนวิชาในลักษณะแบบนี้ไปเนี่ยก็เพื่อนำไปใช้ใน สถานประกอบการหรือในธุรกิจที่เราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็นักศึกษาสามารถที่จะวางใจได้ครับว่ามันไม่ใช่วิชาที่จะเป็นวิทยาศาสตร์ หรือว่าจะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์ที่ที่มันจับต้องยากสำหรับ นักศึกษาบริหารธุรกิจนะครับอันนี้ก็ เรียนให้นักศึกษาได้รับทราบไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ในส่วนของคำอธิบายชุดวิชาเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาภาพรวมนะครับ ที่เราจะต้องเจอนะครับในชุดวิชานี้ทั้งหมดนะ ซึ่งเราก็จะมี สิบห้า หน่วยการเรียนนะครับ ถ้าเป็นคลิปใน e-learning เนี่ยเราจะมี ถึง สิบห้า โมดูลนะครับ ซึ่งนักศึกษาก็สามารถที่จะไล่เรียงนะครับในการศึกษาไปได้เลยตั้งแต่โมดูลที่ หนึ่ง ถึงโมดูลที่ สิบห้า นะครับ โดยเราจะเริ่มต้นนะครับด้วยความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับธุรกิจก่อนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเครือข่ายไร้สายนะครับ มีเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ การบริการคลาวด์นะครับ หรือที่เรียกว่า Cloud Computing นะครับ มี Internet of Things นะครับ หรืออินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง อ่า อันนี้คือเรียกแบบภาษาไทยนะครับ การบูรณาการเทคโนโลยีไร้สายในธุรกิจนะครับ ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ พวกอีคอมเมิร์ซต่างๆนะครับ การทำธุรกิจบนสื่อออนไลน์นะครับ สื่อสังคมออนไลน์เนาะ แล้วก็แพลตฟอร์มดิจิทัลนะครับ mobile application ข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ หรือว่า Big Data นะครับ ระบบการดำเนินงานอัจฉริยะนะครับ ระบบการพิมพ์สามมิติ เทคโนโลยีโลกเสมือน นะครับ เทคโนโลยีทางการเงินนะครับบล็อกเชน นะ พวกบิตคอยน์ต่างๆนะครับ สกุลเงินดิจิตอลนะครับ เอ ไอ ครับ ปัญญาประดิษฐ์นะครับ แล้วก็ Machine Learning นะ ในเรื่องของการเรียนรู้ของเครื่องจักรนะครับ แล้วก็เราจะปิดท้ายด้วยเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยนะครับ บนเครือข่ายไร้สายนะครับ ก็จะมีเรียนเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวกับไซเบอร์นะครับ ก็คือพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนผ่าน นะครับ ธุรกิจไปสู่ดิจิทัล อันนี้เป็นภาพรวมนะครับของเนื้อหา นะครับ ซึ่งนักศึกษาเนี่ยก็จะได้พบกับหนังสือนะครับ มีทั้งหมด สอง เล่มด้วยกันนะ ซึ่ง ในแต่ละเล่มเนี่ยก็จะครอบคลุมเนื้อหาตามที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังไปแล้วเมื่อกี้นะครับ เริ่มด้วยนะครับหน่วยที่หนึ่งเลย ก็คือหน่วยที่ว่าด้วยเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับธุรกิจนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล หน่วยนี้เนี่ยถือว่าเป็นหน่วยเปิดหัวนะ เป็นหน่วย intro เป็นหน่วยที่เป็นเนื้อหาภาพรวมๆนะครับ ของเนื้อหาในชุดวิชานี้นะว่านักศึกษาเนี่ยจะได้เจอกับเนื้อหาที่เป็นลักษณะไหนบ้างนะครับ หน่วยหนึ่งก็จะเป็นหน่วยเบาๆนะครับ เป็นการ พูดในภาพรวมนะครับ ยังไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ จะเริ่มลงรายละเอียดนะครับในหน่วยที่สองเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งหน่วยที่สองนะครับเราก็จะเรียนรู้เรื่องของระบบการดำเนินงานอัจฉริยะนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้ว่าเออ เอ่อระบบ automation ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเป็นยังไงนะครับเอ่อเรื่องของ robot นะแล้วก็เรื่องของโดรนอ่ นะครับ ในหน่วยที่สามเนี่ยนะครับจะเป็นหน่วยที่ว่าด้วยเรื่องของ ไอ โอ ที นะครับหรือว่า Internet of Things นะครับเทคโนโลยีนี้ก็เราคุ้นเคยแล้วก็ใช้อยู่กับมันนะครับในชีวิตประจำวันเยอะมากนะครับก็น่าสนใจนะครับในหน่วยที่สี่นะครับเป็นเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีที่เอ่อเกี่ยวข้องนะครับหรือว่าถือกำเนิดมานะครับจากเรื่องของเอ่อธุรกรรมทางการเงินอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้ครับว่ามันมีหลักการยังไงแล้วมันเอาไปประยุกต์ใช้กับงานอะไรได้บ้างนะครับ ในหน่วยที่ห้าเนี่ยก็จะว่าด้วยเรื่องของ ทรี ดี Printing นะครับซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีการผลิตใหม่ล่าสุดของโลกเลยก็ว่าได้นะครับเราก็จะไปดูกันว่าเออเรื่องของการพิมพ์เนี่ยที่ว่าเขาเรียกว่าพิมพ์สามมิติเนี่ยเป็นยังไงนะครับในหน่วยที่หกเนี่ยนะครับเราก็จะคุยกันในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์แล้วก็การเรียนรู้ของเครื่องจักรนักศึกษาก็จะได้รู้จักนะครับปัญญาประดิษฐ์ตัวต่างๆนะครับบางท่านก็ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ จนมานะครับในหน่วยสุดท้ายของเล่มที่หนึ่งนะครับเทคโนโลยีความจริงต่อขยายอ่าถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้อาจจะนึกภาพไม่ออกแต่ว่าถ้าอาจารย์พูดว่า เอ อาร์ วี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะเริ่มคุ้นหูนะครับแต่ถ้าพูดจนถึงตอนนี้แล้วยังไม่คุ้นหูเนี่ยก็ต้องมาเรียนรู้ในหน่วยที่เจ็ดนะครับ ต่อมาในเล่มที่สองนะครับหน้าตาหนังสือก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับอ่าเราก็จะเริ่มต้นด้วยหน่วยที่แปดนะครับจนถึงหน่วยสุดท้ายของชุดวิชาคือหน่วยที่สิบห้านะครับโดยในหน่วยที่แปดเนี่ยเราจะคุยกันในเรื่องของ Mobile Application นะครับว่าแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราพัฒนาหรือว่าเราใช้งานอะไรมันที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจบ้างนะครับ จนมาถึงนะครับในหน่วยที่เก้าก็เป็นแชทบอทนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักเรื่องของเอ่อ ChatGPT นะครับหรือว่า Claude นะครับเอ่อหรือว่าเอ่อ Gemini นะครับก็แชทบอทเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวช่วยในการทำงานนะครับได้อย่างดีเลยนะครับเราก็จะได้เรียนรู้นะครับในหน่วยที่สิบนะครับก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเครือข่ายในหน่วยนี้เราจะมารู้จักนะครับว่าเครือข่ายนะครับที่เราเรียกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเครือข่ายย่อยๆอะไรบ้างนะครับหรือว่ามันมีรายละเอียดเกี่ยวกับเครือข่ายยังไงบ้างนะครับ ในหน่วยที่สิบเอ็ดนะครับจะว่าด้วยเรื่องของ Big Data นะครับ ก็คือข้อมูลขนาดใหญ่นะครับจะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ ทราบถึงความสำคัญของมันว่าการมีข้อมูลขนาดใหญ่และการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยจำเป็นต่อธุรกิจยังไงนะครับ ในหน่วยที่สิบสองนะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำธุรกรรมบนสื่อสังคมออนไลน์อ่าอันนี้หลายๆคนชอบนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับหรือว่า Instagram นะครับ ในหน่วยที่สิบสามนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มดิจิตอลนะครับแพลตฟอร์มดิจิตอลเนี่ยนะครับก็ ทุกคนอาจจะคุ้นเคยในเรื่องของ Shopee Lazada นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของ Grab นะก็ เนื้อหาเหล่านี้นะครับหรือว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้เราจะต้องมาเรียนรู้วิธีการทำงานแล้วก็วิธีการใช้งานมันนะครับในการประยุกต์ใช้สำหรับธุรกิจนะครับในหน่วยที่สิบสี่ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีทางการเงินแล้วก็เทคโนเอ่อแล้วก็เงินดิจิตอลนะครับหรือ Bitcoin อะไรเงี้ยนะ ซึ่งเอ่อพวกสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่ Bitcoin ก็จะมีหลายสกุลเงินนะครับเทคโนโลยีทางการเงินก็มีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำนำหน้านะครับมากนะหลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่า FinTech นะครับเราก็จะได้มาเรียนรู้รายละเอียดของมันกันในหน่วยนี้นะครับ หน่วยสุดท้ายของชุดวิชานะครับเราปิดท้ายเรื่องของกฎหมายเรื่องของความปลอดภัยความมั่นคงทางไซเบอร์หน่วยนี้นักศึกษาก็จะได้เห็นภาพแล้วก็พอเรียนรู้นะครับแล้วก็ ความตระหนักถึงความมั่นคงปลอดภัยนะครับในระบบดิจิทัลนะครับ อันนั้นก็เป็นทั้งสิบห้าหน่วยนะครับที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้สำหรับชุดวิชา สามสองสามหนึ่งแปด นะครับอาจารย์ก็ขอให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยมีความสุขในการศึกษาเรียนรู้ในชุดวิชานี้ครับ